สวัสดีครับ วันนี้เราสองคนแม่ลูกจะมาเล่นเกม
FC mobile ค่ะ วันนี้เราจะมาสุ่มพี่ๆเล่นกันนะคะ น่าจะ อี พี สามมั้งที่สุ่มเล่นกับพี่ๆเนี่ย
น่าจะ อี พี ยี่สิบเก้าแล้วอะ
ไม่ใช่หลาย อี พี แล้วที่เล่น เอฟ ซี แต่ว่าที่มาสุ่มเล่นกับพี่ๆ เป็น อี พี ที่สาม
หลาย อี พี แล้วยังสุ่มอ่ะ
มีจำได้นะ น่าจะ อี พี สาม เพราะว่า
ไม่อี พี เน้นเราเอา อี พี ที่เป็น เอฟ ซี กับ อี พี สุ่มมารวมกัน
เออจะโดนแล้วเนี่ย อันนี้หมามีเล่นเองนะ ไม่ใช่น้องแบทค่ะ
หนูไปหยิบโทรศัพท์มาเล่นเลย หนูโทรศัพท์แบบนี้เลย
นู่น อันนี้หมามีเป็นคนเล่น เพราะว่าเราจะเข้ามาสุ่มทีไรพี่ๆไม่ค่อยออนกันเลย
มามีคะโทรศัพท์ตอนนี้ไหน
อุ้ยโดนแล้วโดนแล้วโอ้นู่นครับ
มามีโทรศัพท์
โอ้ก็เกียบ ชนคานสาวยังรอดยังรอด ว้าโดดด้วยเออเคลียร์เคลียร์เคลียร์ <laughs> เกือบ เกือบไม่รอด
เกือบรอด
โอ้ย โอ้ย เกือบโดนหลายรอบแล้วไปเปิดเสียงนะไป รอบเนี้ยรอบเนี้ยรอบเนี้ยโอ้ยรอบเนี้ย โดนจริงๆ นาทีที่สิบเก้า โอ้ยโอ้โห
อืม
พี่จ๋าพี่จ๋า พี่จ๋าให้มีหน่อยจ้า ให้มีของบนหน่อยครับไปต่อ อ้าวโดนแย่งอีกแล้ว แบทแมนมาร้องเพลงเชียร์สิครับ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่พี่ใจเย็นโอ้โหโดนไปแล้วลูกสอง นาทีที่เท่าไหร่ นาทีที่สามสิบ พี่จะเอากี่ลูกเนี้ยให้มามีสักลูกนึง พี่เล่นเก่งมากเลยค่ะ โดนอีกแล้วมั้งเนี่ยอ๋อ <laughs> ไปสามละ พี่ต้องใจเย็นกว่านี้นะคะพี่ขา พี่ใจเย็นนะคะ ให้มีก่อนให้มีก่อน
มามีใจร้อนหน่อยค่ะ พี่น้อง
อ้าว
คุณ
มีเออไปไปเคลียร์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 ไปไกลๆก่อน
แบบนี้แอนิเมชันดีบ้างดิ
ปิดเสียง เอ้าอ๋อหมดครึ่งแบทแมนปิดปิดเสียงครับ
คือก่อน
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินเนี่ยหนูปิดเสียง
อ่าหมดจบครึ่งแรก จบแค่ครึ่งแรกก็โดนไปแล้วสามลูก เมื่อไหร่จะทำ
โอ้จ้า
ทำสกอร์ได้ตอนเล่นกับพี่ๆเนี่ย น่าจะไม่มี โอ้แป๊บเดียวเองโดนไปอีกแล้ว มามีบอกว่าพี่ต้องใจเย็น อ่าไปแล้ว อืมสไลด์ไปก่อน เอากัดกาเขาเฉยเลย วิ่งไป วิ่งไป สไลด์ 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 สไลด์ยังบอลไปเคลียร์ไปก่อน พี่จ๋า พี่จ๋าพี่ โดนอีกแล้วมั้งเนี่ย เพิ่งใจเย็นๆ เหนียวไหมล่ะ เหนียวไหมล่ะ ผ่านไป ผ่าน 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 รับบอลวิ่ง วิ่ง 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 พี่อย่าพึ่ง โดนอีกแล้ว พี่จะเอาสิบลูกเลยเหรอคะ เออ ใจเย็นๆกันหน่อย อืม เอาอีกแล้ว รับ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  ไปอย่างสวย พี่ก็ไปอย่างสวย โดนไปแล้วหกแบทแมน ไม่มาเป็นกองเชียร์เลย อ่ะเตะไอพี่เขาเฉย
เกมนี้มัน แอนิเมชันดีเลย
สไลด์สไลด์เตะขาเพื่อสไลด์เตะขา อ่า อะไรอ่ะ ใบเหลือง เอ้า
หนูลืมเปลี่ยน skin ในหนูใน Roblox หนูเอ้ยไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนั่นแหละ
โอ้ย ไม่ไม่ทัน กะไม่ถูกเลย
ทุกคนแม่ลืมบอกไปว่าแม่เปลี่ยนตัวละครใน Roblox แล้ว สนใจไหม แค่เปลี่ยนผมเฉยๆอะ
นี่เล่น เอฟ ซี อยู่ครับ ไม่ได้เล่น Roblox
แค่บอกเพื่อนๆเฉยๆว่า Roblox หนูเปลี่ยนแต่งตัวเปลี่ยนใหม่ไม่เกี่ยว อืม
ไปแล้ว
อืม
โอ
อืม้ อืม มีมีสอง
แปดแล้ว
สอง
หนูยังไม่ตีไข่เลย
หนึ่ง
พี่เขาเล่นไปแปดแล้ว อ่าหมดเวลา
หมดเวลา
ดีแล้ว โดนไปแปดพอ
หนูโดนไปละ
ต้อง กดไลค์ให้พี่เขาหน่อยไลค์ไลค์ไลค์
กดป้ายสีเหลืองบ้างสิ
โอเคเดี๋ยวลองไปสุ่มกับพี่คนถัดไปกันเลย พี่คนต่อไปชื่อพี่หนึ่งสองสามสี่ คนเมื่อกี้กับคนนี้ก็เหมือนกับเคยเล่นกับพี่เขาแล้วนะคะก็แพ้ตลอดค่ะ ไม่เคยชนะ
ก็คือชนะ
ไม่ค่อยได้เล่นเลย ยังเล่นไม่ค่อยเป็นเลยค่ะ ให้กำลังใจกด
เดี๋ยวต้องเก็ตอัปเดตมาใหม่เลย
กดไลค์กด subscribe ให้หม่ามีด้วยนะหม่ามีกับแบทแมนด้วยนะคะโอ้รอบนี้เปลี่ยนชุดแบทรอบนี้เปลี่ยนเสื้อ
อะไรเปลี่ยนเสื้อ
เปลี่ยนสีชุด
อ๋ออันนั้นหนูกดเปลี่ยน อันนั้นหนูกดเปลี่ยนตั้งนานแล้ว
ใส่จะโดนเป็นสิบลูกแล้วมั้ง
แล้วหนูก็กดเปลี่ยนแบบ
โอ้ นาทีที่ห้าโดนไปแล้วจ้า หนึ่งศูนย์ โดนพี่หนึ่งสองสามสี่ไปแล้วจ้า เตะสวยมากเลย บาย ขอตีไข่สักครั้งสิ พี่อ่อนให้หน่อยสิคะ
พี่ไม่ ต้องสอนให้ค่ะหนูให้พี่เก่งเลย
โอ้ย เตะขาเลย <laughs> สู้ไม่ได้เตะขาอย่างเดียว สไลด์ไป โอ้ยยังรอดยังรอด บอกไอพี่จ๋า
บอง
ไปต่อไปต่อไปต่อโอ้ยอย่าโดนอย่าโดน ให้มามิ ได้บอลบ้างสิคะ สไลด์ไปสไลด์สไลด์ไม่ได้ สไลด์สไลด์ ว้า โดนไปอีกแล้ว เดี๋ยวพี่ไม่ใช่สิ ว้าย โดนอีกแล้ว โหดไปไหน เหมือนเดิม สกัดไม่ได้ สวยมาก เคลียร์อย่างเดียว อันนี้มามีขาเคลียร์เหมือนแบทมาก่อน
บง
เตะเคลียร์ไปอย่างเดียวครับ หมดครึ่งแรกไวๆหน่อย
ดัมมี่กินได้ด้วยล่ะ ทำไมดัมมี่ในเซิร์ฟนี้มันกินได้ด้วย
หมดครึ่งแรกไวๆ เพราะว่าเดี๋ยวจะโดนอีก เอาเอาอยู่ไหนลูกอยู่ไหน
อืม
เอาไปเตะให้ไก่แล้วประตู สไลด์ไป สไลด์ไป สไลด์ สไลด์ สไลด์ไป โอ้ย โดนอีกแล้ว ใจเย็น เป็นเดินยิงเลย โดนไปแล้วสี่
บง
อ้าวหมดครึ่งแรกสักที
บง ยำพวกขาบง
ทำไมเล่นกันเก่งจังเลยอะ โอ้โห
เอาบอลสิไม่เสียงระบุ
สไลด์ไป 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 อืม โอ้โห สุดยอด
บอลนี่ติดสลายบอลที่สามติด
โอ้ย เล่นเก่งจัง พี่เขานะ ไม่ใช่มีนะ
วันนี้เดอะสตองเก็ตมีตัวละครใหม่มา
มีอ่อน อืม ยอมไหมล่ะจ๊ะ
วันนี้เดอะสตองเก็ตมีตัวละครใหม่มาด้วย
ไปเคลียร์ไป
อะไร
เล่นนี่อยู่แบทมาพูดเรื่องนี้มา โดนอีกแล้วเนี่ย จะปิดเสียงไหม
ไม่เคยดูก่อน
โดนแย่งไปอีกแล้ว โอ้
มันจะเป็นอะไร
โอ้โห พี่เขาตีลังกาได้แบทเบอร์เก้าเก้าโคตรเท่อะ ดูดิ
เล่น
ไม่ทันละ
เป็นการหนึ่งใช่ไหม
ใช่
อืม
ป่าไม่ถึง มีแทบไม่ได้ครองบอลกับเขาเลย สไลด์ไปสิ เอ้า โอ้โหโดนอีกแล้ว เจ็ดลูกแล้ว พี่เมื่อกี้โดนไปแปดพี่คนนี้เราจะโดนเท่าไหร่เนี่ย
นี่คือเดียว
สไลด์ไปสิสไลด์ไปจะขาเลย โอ้โดนไปแล้วครับท่าน เบอร์นี้เตะหลายลูกแล้ว เบอร์สิบสี่ โอ้ เราไหมอะ ยิงไปก่อนยิงไปก่อนเนาะ โดนไปแล้ว วิ่งช้าจังหมดเวลาโอ้ยแบทแมนแบบนี้โดนแปดลูกทั้งสองสองคนเลย
รอบที่แล้วมันมีได้สิบศูนย์
ไม่ใช่แปดศูนย์รอบนี้ก็แปดศูนย์เหมือนกันสำหรับคลิปนี้
มามีเคยได้ศูนย์
มามิกับแบทแมนขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดคอมเมนต์ คอมเมนต์มาให้เราเยอะๆนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนแม่ลูกเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย